เฮ้ยโห เป็นไง สวยปะ ดูดีป่ะ คืออันนี้ไม่มีรู
เออ
อันนี้เป็นแบบปิดนะครับอะลองเสียบดูนะครับมันคืออุ้ย
โอ้โห ตั้งใจจัด เฮ้ยโอ้โหก่อตั้งเลยอ่ะ
อืม คือมันจะมีสี แอล อี ดี สีแดงคืออะไร ร้อน มันสลับเอง น้ำเงิน อันนี้เย็น อันนี้ร้อน ทีนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะ แล้วก็มีโหมดอุ่นนะครับ อันนี้โหมดอุ่นสีส้มเห็นปะ อ่า นี่นะ เปียกๆเลยนะผมเนี่ย พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง โห น้ำกระจายอ่ะ โห <laughs> กระเด็นหมดอ่ะ อันนี้คือเปียกของจริงไง เปียกแบบ สุดยอดแห่งความเปียกอ่ะ เฮ้ย เริ่มแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เฮ้ย ได้แล้วนะ เฮ้ย ทุกคน ประมาณสองนาทีสิบวิเว้ย ตอนนี้คือผม ผมแห้งแล้วนะ จากเปียกๆที่แห้งแล้วครับทุกคน แล้วดูมันไม่ทำให้ผมเสียเว้ย มันไม่ทำให้ให้แบบมัน burn อ่ะ ผมว่าลมมันอยู่ใน rate ที่โอเคเลย เนี่ยนะแบบไม่ต้องเซ็ตเลยเห็นไหมนี่ พอดีเลยนะ ทุกคนเป่าผมกี่นาทีลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ